HappyGachaDay
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในคลิป HappyGachaDay ในเกม Exos Heroes นะครับ วันนี้ตู้ของน้องอนาตาเซียเข้ามาแล้วนะฮะจะเป็น costume เนาะจะเป็น face core ของอนาตาเซีย ซึ่งอนาตาเซียก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวที่อยู่ที่เดสก์ท็อปนี่เลย ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็น The First Guardian เราเข้าไปดูกันในตู้กันเลยนะ นี่นะครับก็จะสวยขึ้นเยอะเลย แล้วก็ rate เขามีการันตีให้นะครับ 19 ครั้งก็ได้ไปเลย 1 ตัวนะ ถ้าเกิดว่าเปิดไม่ได้ก็พยายามเก็บเพชรเข้ามาเปิดจนได้นะครับอนาตาเซียจะเป็น tier ขอบดำตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าเป็นขอบสีดำเนาะ แล้วในตู้เรามาดู rate กันในตู้นะครับ rate ของระดับฮีโร่โชคชะตาจะอยู่ที่ 3% นะครับ แล้วก็อนาตาเซียเดี๋ยวดูกันนะ rate เขาจะเยอะกว่าตัวอื่นเนาะ ก็จะกลายเป็น อิกไนท์ อนาตาเซีย เป็นขอบดำนะ นี่นะฮะ จะเป็น อิกไนท์ อนาตาเซีย ก็อยู่ที่ 0.70% ที่เหลือก็กระจายกันไปเนาะ ก็แต่ว่าเท่าที่เราดูนะ ผมเห็นรูด เซออนด้วย อยู่ที่ 0.0083% นะฮะ สรุปง่ายๆก็ 5 ดาว 3% มีโอกาสออก อิกไนท์ อนาตาเซีย มากที่สุด วันนี้ผมมีอยู่ 7,160 เพชร 10 ครั้ง ครั้งที่ 1 HappyGachaDay เฮ้ย
A new companion has arrived.
โอเค หลังจากเปิดประตูนะผมจะ skip ตรงนี้ ครั้งที่ 1
It was a breeze.
สี่ดาว ยังมี <laughs> ลุ้นนะ <laughs> มา โอ้ โอ้ยสี่ดาวครับผม
I won't go easy on you next time.
ยังได้อยู่ ครั้งที่แล้วไม่ได้ ครั้งนี้ลุ้น ลุ้นมากๆ เฮ้ย โอ้ ถ้าเกิดว่าได้ก่อนนะผม
World is still full of love.
จะ หยุดนะแต่ถ้าไม่ได้ผมก็จะเปิดจนหมดนะครับ10 ครั้งเนาะ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับโอ้โหเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟเอเชียนะครับไม่ใช่เกาหลีนะเกาหลีนี่ผมเล่นมานานแล้วเนาะแต่เอเชียนี่เพิ่งมาเล่นพร้อมกันนะฮะเมื่อประมาณ7 วันเท่านั้นเอง ก็2ม่วงนะถัดไป ครั้งที่2โอ้ย ต้องมา
A new companion has arrived.
กด ได้ไม่ได้ไม่รู้แล้วมันผ่าไว้ก่อนโอ้ย
Don't you see my haste?
เป็นตัวอื่นโอ้ย
Don't you see my haste?
เป็นเอมม่านะฮะธาตุมืด เป็น support ธาตุมืดใช้เวทสายเวท นะได้หินผู้พิทักษ์สีแดงมาธาตุไฟ ต่อ มา แค่มันผ่าก็ดีใจแล้ว แต่มันไม่ออกไง ไม่ออก
I won. I won.
ตัวนี้ตีแรงนะครับตัวนี้ควรปั้นไว้ตีแรงแต่เป็นท่าเดี่ยวนะท่าหมู่ไม่มีนะครับแต่ตีแรงโคตรๆเลย สายพืช ควรปั้นไว้สายพืช ธรรมชาติ มา อยู่แล้ว โอ้
The world is still full of love.
เซเบเล่ นะฮะ ยังเข้าอยู่ โอ้โหสีดาว เดวิดจอห์นสัน1ทองเนาะเอมม่า ครั้งที่3เหลือ 5,700 นะฮะ 7,000 ถ้วนๆแล้วกันคลิปนี้
A new companion has arrived.
เป็นเทียดำนะครับ อนาสตาเซีย กด ต้องมา โอ้ย ม่วง
Seems my obligations are prolonged.
อเล็กซี่ เอาไป ต้องออกต้องออก เอ้ ย
Wanna keep going?
เหยาเหยาเหยาต่อต่อต่อโอ้โห สองม่วง แล้วก็ได้ไอริสมาอีกตัวนะฮะเอาไปตีบวกเพิ่ม max level ต่อ ผมมีความรู้สึกว่าครั้ง นี้จะได้
A new companion has arrived.
กด ได้แน่นอน <laughs> ได้เกลือ เห็นไหมผมบอกแล้วครั้งนี้จะได้ผมบอกแล้ว โอ้โห นะ มาฮานะฮะเป็นจักรกลแท้ง damage กายภาพเนาะ เฮ้ย ต่อ ยังมีอีกยังมีอีก ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้อนาตาเซียครับผม โอ้โห งดงาม งดงามมากมายครับโอ้ขออยู่หน้าจอนี้นานๆหน่อยนะฮะ โอ้ มาจนได้นะครับก็ดูเรตติ้ง 4.9 นะฮะเซิร์ฟเพิ่งเปิดเนาะก็ใครได้ก็กด5กด5ไปมา <laughs> สวยมากครับเรามาดูกัน วนเวียนวนเวียนเรามาดูวนวนวนโอ้โหสวยสวยดู skill ก็ เพิ่ม skill ปฐมพยาบาลที่3นะฮะก็เพิ่มอีกหลาย หลายฟังก์ชันเลยนะ หนวดเสือ Dragon Scale เนาะแล้วก็ เยอะเลยเพิ่มเยอะโอ้โหท่าที่2ฟื้นฟู HP เพื่อนคล้ายๆอันนี้เหมือนกับอนาตาเซีย แล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรู1รายนะครับ500กว่าก็ได้หินผู้พิทักษ์สีแดงมานะก็สรุปเราออกไปกดยืนยันแล้วดูดิเกิดอะไรขึ้น มีอีกโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ครั้งเนี้ยผมได้5ดาวมา2แล้วใช่ไหม4ดาวครับ4ดาว1โอ้ ไอเนี่ยชุดมันหล่อมากชุดหล่อผมชอบตัวนี้ชุดเขาหล่อ อ่ะ โอเค ครั้งสุดท้ายก็ดูดีเลยนะฮะก็อยู่ที่2ทองครั้งนี้เหมือนจะ ได้คืนแต่ผมยังไม่ได้ตัวไอ เซออน เดี๋ยวผมรับนี่ก่อนเนาะ สุดท้ายเดี๋ยวเราลองไป สุ่มกัน ใบฟรีที่ผมได้นะครับ ก็เปิดไปทั้งหมด 4 ครั้ง วันนี้ผมสุ่มไป 4 ครั้งเนาะ ก็ได้มาแล้ว แล้วก็ ใบที่เขาแจก 1 2 3ได้ 3 ดาว 2 ตัว แล้วก็ 4 ดาว 1 ตัวนะครับ โอเค เรากลับไปดู อีกทีนึง นี่นะครับ มันจะมาพร้อมกับเฟส
God is pleased with the victory.
คอร์ แล้วถ้าเราถอดออกใช่ไหม ผมถอดพัว
The world is full of
แล้วก็เปลี่ยน costume ให้เป็นอนาตาเซีย
A refreshing victory.
แล้วผมไปใส่อนาตาเซียผมข้างบน
Yes, can I help you?
นี่นะครับ ติดตั้ง
God is pleased with the victory.
ก็จะกลาย เป็นตัวเดิมที่ผมเก็บเลเวลไว้ 68 ใช่ไหมครับ ล็อกไว้ คือถ้า
Well then,
ได้มาในตู้เราจะได้เพิ่มอีก 1 ตัวนะ
my strength, haven't you?
ครับ ยก
Everything in God's
นอกจากตัวเฟสคอร์ นี่นะครับ จะได้ตรงนี้มาอีกตัวหนึ่ง นี่นะ
A refresh.
ก็กลับไป
Everything in God's
สามารถเอาตัวละครที่ ได้มาใหม่เลเวล1เมื่อกี้ใช่ไหมที่ผมเปิดได้เนี่ย เข้ามาใส่ได้เลยนะฮะ พอใส่แล้วอ่ะจะกลายเป็นตัวเก่าเนาะ
Everything in God's
ถัดไปเราลองไปดูที่ Fate Core นะครับ แล้วก็เข้ามาตรง First Guardian แล้วก็เข้ามาที่อนาตาเซียเนาะ เราดูตรงนี้นะครับ จัดการ แล้วคลิกที่อนาตาเซียนะครับ Fusion มันจะต้องได้ Fate Core ที่ซ้ำนะครับ เข้ามา Fusion หรืออัปเกรดตรงนี้เนาะ โดยการใช้มิวที่เปิดได้เมื่อกี้นะครับ ก็อัปเกรดเข้าไปเลย ตัวละ 70% และเปอร์เซ็นต์จะลดลงครั้งละ 5% ทุก 1 การบวกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเท่านี้ ก็เดี๋ยวตู้ใหม่ยังไงก็เจอกันอีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย